สุพรรณบุรีดูดันดึงช้างศึกเจ้าพระยาชัยยานุภาพนำชัย ออกโรงโรมรันไม่ครันไม่คลาดทีมใดกึกก้องเกรียงไกรไปทุกทาง ตะลุย ตะลุยเอาชัยกับใครที่ท้าชน หัวใจคนสุพรรณเต็มพลัง เอาเชียร์ทีมเชียร์ตะโกนสุดเสียงดังดังเรารวมพลังพิชิตชัย สวมสทีมเบอร์สิบสองกองเชียร์เรายิ่งเชียร์เรายิ่งมัน สวมสทีมเบอร์สิบสองพี่น้องชาวสุพรรณเราพร้อมกันพร้อมใจ มาด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณของเรา มาด้วยกันมาด้วยกันไม่เคยเกรงผู้ใด เฮ้ เลือดสุพรรณเชียร์เข้าไป Suphanburi FC เราภูมิใจสุพรรณบุรี
Fun. Enjoy the game. Play with responsibility. Fight the same like they fight, and the rest you will see what comes.
พวกเราครับ วันนี้ ผมไม่สนใครจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยม ผมไม่สนใครจะเป็นทีมยอดเยี่ยม แต่วันนี้ทีมสุพรรณจะเป็นทีมแรกนะครับ จะมายัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับทีมท่าเรือในบ้าน วันนี้เราจะเอาสามแต้มให้กับกองเชียร์ให้กับแฟนบอลเรา อย่าให้เขากลับบ้านมือเปล่า เอาสามแต้มกลับบ้านครับทุกคนวันนี้หนึ่งสองสาม Let's do it come on.
เบอร์สิบสอง กองเชียร์เรายิ่งเชียร์เรายิ่งมัน สวมสที เบอร์สิบสองพี่น้องชาวสุพรรณเราพร้อมกันพร้อมใจ
But we need to win this game here because you deserve to win this game.
เฮ้ย ถามครั้งเดียวครับ ครึ่งแรกสนุกกับเกมหรือเปล่า Just one question. Did you enjoy the first half? ถ้า enjoy ครึ่งหลังซัดเข้าไป เราจะเป็นทีมแรกนะครับ เอาความพ่ายแพ้ให้กับท่าเรือวันนี้ เราไม่กลับบ้านมือเปล่าหนึ่งสองสาม บ้าน
พี่น้องชาวสุพรรณเราพร้อมกันพร้อมใจ มาด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณของเรา มาด้วยกันมาด้วยกันไม่เคยเกรงผู้ใด เฮ้ เลือดสุพรรณเชียร์เข้าไปสุพรรณ